สวัสดีครับ อ่า บ่ายๆกับบ่ายๆวันศุกร์นะครับ อ่ะ ก่อนที่เราจะ ก่อนที่ผมจะมาแชร์หนังสือ อ่า เล่มนี้นะครับ เดี๋ยว มาคุยหนังสือเล่มใหม่ของผมก่อน เล่มนี้ครับ ได้เพิ่งได้มาเมื่อวานนะครับ สตาร์ทอัพเสี่ยงยุคใหม่นะครับ เล่มนี้ออกมานานแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็ยังลังเลที่จะซื้ออยู่นะครับ เพราะว่าช่วงนั้นยังไม่ค่อยสนใจคำว่าสตาร์ทอัพเท่าไหร่นะครับ แต่เริ่มอ่านหนังสือเยอะขึ้นเยอะขึ้น เริ่มได้ยินคำนี้บ่อยขึ้น นะครับ ผมก็เลยคิดว่าอ่ะถึงเวลาละที่เราจะมาอ่านหนังสือเล่มนี้สักทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวยังไงน่าจะเป็นเล่มนี้น่าจะอ่านจบ อาทิตย์ประมาณอาทิตย์หน้านะครับ ยังไงเดี๋ยวเอาเดี๋ยวผมมาแชร์แล้วกันนะครับ ส่วนวันนี้ครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ อ่าเป็น มีบางสิ่งบางอย่างนะครับ มันเป็นแรงบันดาลใจที่ผมจะมาแชร์หนังสือเล่มนี้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ ผมก็ได้รู้จักกับคนรู้จักผมนะครับหรือว่าเป็นเพื่อนๆผมนะครับ อ่ายังมีปัญหานะครับ ในด้านแบบว่า ด้านธุรกิจนะครับ ด้าน การงานหรือด้านความรักนะครับ ยังมีปัญหาอยู่ ผมก็เลยนะครับ อยากจะ แชร์หนังสือเล่มนี้ให้ฟัง นะครับ แล้วก็ อยากให้ เพื่อนๆได้ลองซื้อ มาอ่านแล้วก็นำมาใช้ดู นะครับ หนังสือเล่มนี้ของพี่บอยครับ ชื่อว่าหนังยางล้างใจ นะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ ผมหนังสือเล่มนี้จะโดนห่อปกเอาไว้นะครับ ห่อห่อหุ้มพลาสติกไว้นะครับ ผม ไม่สามารถจะแกะอ่านได้นะครับ มันก็ค่อนข้างเสี่ยงเหมือนกัน เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ต้องแบบต้องเปิดดูก่อนคร่าวๆนะครับ ถึงจะตัดสินใจซื้อครับ แต่เล่มนี้เขาหุ้มพลาสติกไว้อย่างดีเลย แล้วก็มีหนังยางแถมมาด้วยนะครับ คล้ายๆเอ่อ wristband นะครับ แต่ของผมมาขาดไปแล้วแหละนะครับ ผมแต่สิ่งที่ผมอยากจะรู้ก็คือ อ่ามันล้างใจได้ยังไงภายในเขาเขียนว่าสุดยอดเทคนิคเปลี่ยนชีวิตใน ยี่สิบเอ็ด วันด้วยหนังยางเส้นเดียว นะครับ แล้วก็ อ่า bestseller ด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งผมเคยอ่านหนังสือเขาครับเนี่ยครับ งานไม่ประจำทำเงินกว่า นะครับ ผมเคยอ่านเล่มนี้มา ผมก็เลยตัดสินใจเอาวะ เอาลองซื้อมาอ่านดู เยี่ยมเลยครับหนังสือเล่มนี้ครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ ก็เขาบอกว่า ยี่สิบเอ็ด วันเนี่ยเขาเขียนเป็น ยี่สิบเอ็ด บทนะครับ ให้ทุกคนให้คนที่ นะครับ อยากจะเปลี่ยนชีวิตน่ะแค่อ่านวันละบทแค่นั้นครับ เขาจะเขียนแยกไปเลยครับ เอาวันแรกถึงวันที่ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ คุณก็อ่านวันละบทแล้วครับ ก็ทำตามไปแค่นั้นเองครับ และคุณจะรู้ว่า ยี่สิบเอ็ด วันนี้มันเปลี่ยนชีวิตคุณได้จริงๆนะครับ ไม่ใช่ไสยศาสตร์นะครับ พี่บอยเขาบอกว่ามันไม่ใช่ไสยศาสตร์ มันเป็นความจริงครับ แล้วก็ ไม่ใช่ฟลุกด้วยเพราะว่า เขาได้ รับสมัครครับอาสาสมัครอยู่สิบคนนะครับแล้วเขาก็ส่งต้นฉบับเนี้ย ให้ทีละให้ทีละบทให้ทีละวันนะครับจนครบยี่สิบเอ็ดวัน ทุกคนมีความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับแต่แต่ละคนจะเป็นยังไง สามารถอ่านในท้ายเล่มนี้ได้นะครับ อ่าผมจะ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะลองอ่าอธิบายอีกนิดนึงเขามีแอปด้วยนะครับแอปชื่อว่าหนังยางล้างใจนะครับโหลดได้ App Store นะครับ อ่าเมื่อวานผมลอง ค้นหาในของอ่า Android แล้วไม่ไม่มีครับยังไม่มีนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะ ลองพูดให้ฟังสักบทหนึ่งนะครับก็คือเขาบอกว่า เขาบอกว่าให้เราลองมอง ลองลองกวาดสายตามองนะครับทั่วๆเลยนะครับว่ามีอะไรที่เป็นสีแดงบ้าง นะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับ ให้หลับตา นะครับแล้วลองบอกซิว่า เห็นอะไรเป็นสีเขียวบ้าง นะครับเขาบอกว่าน้อยคนครับที่จะตั้งใจมองสีแดงแล้วแล้วจะเห็นสีเขียวนะครับเขาเลยเปรียบเทียบว่าถ้าเราตั้งใจถ้าเรามองสิ่งไหน มันก็จะเป็นแบบนั้นเราจะเห็นแต่สิ่งนั้นนะครับสมมุติเรามองแต่สิ่งที่แย่ๆครับจะเห็นแต่สิ่งที่แย่ๆ นะครับเลย ทำให้ชีวิตเราเนี่ย ไม่มีความสุข นะครับถ้าไม่มีความสุขแล้วเนี่ย การดำเนินชีวิตมันก็ยากครับ เขาก็เลยบอกว่าเราควรจะเปลี่ยน มุมมองหรือเปลี่ยนสิ่งที่มองซะนะครับมามองสิ่งที่ดีๆนะครับและชีวิตคุณจะมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาชีวิตคุณก็จะมีความสุขด้วย นะครับ หนังสือเล่มนี้ อ่านง่ายครับแล้วก็ นำไปใช้ง่ายมาก เขาพี่บอยเลยบอกว่า แค่คุณทำตามเนี้ยแค่อ่านแค่วันละบทแล้วก็แค่ยี่สิบเอ็ดวันเท่านั้นชีวิตคุณจะเปลี่ยนทันทีนะครับ ยังไงนะครับผมอยากจะฝากนะครับเพื่อนๆนะครับที่ ตอนนี้นะครับยังมีปัญหาอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการปัญหาครอบครัวนะการเงินหรือว่าธุรกิจต่างๆนะครับลองซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่านดูครับแล้วผม ผมรับประกันเลยว่าคุณ จะเปลี่ยนเป็นอีกเปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นแน่นอนครับ นะครับหนังยางล้างใจนะครับอย่าลืมนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวส่วนเล่มนี้น่าจะเป็นอาทิตย์หน้าเนาะเดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้ฟังนะครับน่าสนใจเหมือนกันนะครับยังไงวันนี้ผมขอฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ